วันนี้วันเกิด วันนี้วันเกิดคุณแม่นะคะวันนี้วันเกิดคุณแม่เจฟองเบียร์เอง แล้วก็ งวดนี้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ออกวันที่ 17 มกรานะคะ เนื่องจากวันที่ 16 เนี่ยเป็นวันสำคัญ นะคะ เป็นวัน อะไรนะวันครูนะคะวันครูซึ่งในทุกๆปีก็เนาะ17 มาโดยตลอดนะคะในเดือนมกราอ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เลขตัวเดียว นะฮะ ก็อย่างที่พูดมาโดยตลอดนะคะในเรื่องของรัฐบาลไทยเนี่ยแนวทางเนี่ยคือสำคัญเลยคือที่ยังสามารถจับแล้วก็ยังสามารถที่จะคอยดูเป็น ตัวอย่างได้นะฮะก็คือจะเป็นกำลังวันนะฮะซึ่งวันที่ 17 มกรา นี้นะคะ 17 มกรารัฐบาลไทยทำการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทำการออกผลวันที่ 17 ซึ่งตรงกับวันอังคารเนี่ยก็ ถ้าตามกำลังวันเลยก็จะ ตัวเด่นก็คือ305นะคะ305อันนี้คือเป็นแนวทางในการเลือกตัวเด่นนะฮะแต่ต้องเลือกให้เป๊ะเลือกให้ถูกเลือกให้ ยังไงอะ เลือกให้แบบ แม่นจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเลือกผิดก็คือผิดหมดเลยเพราะว่าตัวเด่นอย่างที่บอกของเรานี่คือเราให้แค่ตัวเดียว นะฮะ มีไหมมีใครมีเลขในใจไม่ว่าจะเป็นมี3มี0มี5ไหมคะมีใครมีเลขในใจไหมเสียงเป็นเปลี่ยนเพราะว่าไม่ค่อยสบายอากาศเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็สำหรับแนวทาง ฮานอยที่ ต้องบอกก่อนเลยว่า โอเคอยู่ นะถือว่าโอเคยังพอสามารถที่จะ ฝากผีฝากใครได้นะฮานอยอ่ะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ลาวพัฒนาเราให้6เห็นไหมลาวออกย้อนตลอดเลยเวลาเราให้อะไรเนี่ยออกย้อนตลอด นะฮะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลาวพัฒนาเราให้6นะฮะเราให้ที่6แล้วก็ลาวพัฒนาออก61นะคะก็มาตัวรูปมาสักทีเหอะฉันก็ เหนื่อยแล้วเพลียแล้วเนาะ ติดตามมานานแล้วค่ะเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนตัวยงนะคะ Facebook บางครั้งเนี่ยตอนเนี้ย ขนาดคนที่เคยเป็นแฟนตัวยงแล้วนะ ก็ยังจะ หายไปเลยหมายความว่าคือบางคนอ่ะขึ้นแฟนตัวยงแล้วพอมาวันหนึ่งคือไอ้คำว่าแฟนตัวยงของเพจเนี่ยหายนะคะไม่รู้เกิดจากอะไร นะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะฝากติดตาม TikTok ช่องเจฟองเบียร์ด้วยชอบผ้าในใจจ้ะ ฝากติดตามช่อง TikTok ของเจด้วยนะจ๊ะปักหมุดมาให้แล้วก็สามารถ add ไลน์สามารถ add เข้าไปกดติดตามในช่อง TikTok ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว เราอาจจะทำการไปย้าย ไปพูดคุยหรือว่าไปไลฟ์สดใน TikTok กันใน ข้างหน้านี้คือ Facebook คือมันไม่ได้แล้วอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนาะคนเล่น TikTok กันเยอะคือบางครั้งกดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ จิ้ม TikTok ก่อนเลย นะ อ่ะสำหรับฮานอยแม่08อะไรนะ681เหรอ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะตามน้อยก็สามารถตามได้ นะคะอยู่ที่ชอบแล้วแต่ชอบเลย นะ เราก็ให้เป็นแนวทางกัน แบบนี้มาโดยตลอดและ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอยากให้ทุกคนดูเป็นเพียงตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวมีหลายๆสำนักงานหรือว่ามีหลายๆหน่วยเข้ามาขอในเรื่องของเดี๋ยวก็จะวันเด็กอีกแล้ว เนาะเดี๋ยวก็จะวันเด็กอีกแล้ว นะคะวันเด็ก ทางเราก็ได้มีการ ช่วยนั่นก็คือได้สนับสนุนในการ ไม่ว่าจะเป็นขนม อุปกรณ์การเรียนหรือว่า ของที่จะสามารถนำไปให้ กับเด็กๆได้นะคะ3538ค่ะเจ๊ใช่ไหม บางครั้งนี้เราไลฟ์จบไปแล้ว นะคะเราไลฟ์จบไปแล้ว เพิ่งจะแจ้งเตือน บางครั้งเราไลฟ์จบไปแล้วนะแต่มันเพิ่งจะแจ้งเตือนอันนี้เราก็โอ้โห ไม่ไหวแล้วเพจ Facebook บางครั้งคอมเมนต์ไป3วันเพิ่งจะมาแจ้งเตือนใช่ไหม โอ้ คอมเมนต์ไป3วันแล้ว เพิ่งจะมาแจ้งเตือน วันนี้ฟันที่2นะคะ 2 4 6 8อ่ะก็ วันนี้ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เปิดรับกลุ่มไหมคะอ่ะเดี๋ยวเปิดรับกลุ่มกันแล้วกัน